สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบนะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้ว 9 แท่งก็ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะขึ้นได้อีก 1 ชุดนะฮะโดยเปอร์เซ็นต์การขึ้นมีอยู่ในระดับหนึ่งแต่ผลปรากฏว่านะครับก็ปิดแท่งเขียวไปนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะฮะยังไม่ confirm ว่าอยากจะลงนะฮะเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะฮะแต่ตอนนี้กำลังหดตัวกลับหาถึงศูนย์แล้วนะครับก็ยังคงอยู่ในกรอบนะฮะที่ยังรอเลือกทาง ส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวและมีแนวโน้มว่าจะลดลง ส่วนแรงขายนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้นะครับในระยะใกล้อาจจะยังไม่ไปไหนไกลเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะครับเมื่อในระยะใกล้นะครับบอกว่าเหมือนไม่อยากจะไปไหนนะฮะก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลงเรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบยังไม่มีรอบสัญญาณนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์ไปตรงนี้ เราวิเคราะห์บอกว่านะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อแต่ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้นแต่สุดท้ายนะผลปรากฏว่าปิดแท่ง doji ทั้งหมดเลยนะครับส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้ก็เหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อใช่ไหมฮะแต่เผอิญนะครับเขากลับตัวในโซนสุญญากาศนะครับก็คงคาดการณ์และสันนิษฐานต่อไปว่านะครับยังคงอยู่ในกรอบหรือว่าเป็น sideway ออกข้างนะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาขึ้นเล็กๆทิ้งไว้นะครับเขาทำได้เป็นแค่เป็นเนินเล็กๆตอนนี้ก็เหมือนจะย่อๆตัวลงมาอันนี้ก็ชัดเจนนะครับตลาดนะครับตลาดยังคงมีแรงซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับแรงซื้อยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่า อ่อนแรงนะฮะส่วนแรงขายนี่อ่อนแรงนอนยาวมาเลยนะครับเราก็พอสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงง่ายๆว่ายังคงเป็น sideway ออกข้างอาจจะมี action market เล็กๆทิ้งไว้นะครับอาจจะมีการย่อตัวหรือว่าอยู่ในกรอบเล็กๆเท่านั้นนะครับทีนี้นะฮะเรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบไม่มีนะครับเมื่อวานนะฮะเราวิเคราะห์บอกว่าขอให้เขามีโอกาสจะขึ้นได้อีกนิดนึงนะแต่ผลปรากฏว่านะครับก็เป็นการจบรอบสัญญาณไปพอหลังจากนั้นนะครับในระยะใกล้เขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเท่านั้นนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนั่นก็คือเป็น sideway ออกข้างชัดเจนตามที่คาดการไว้นะครับส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้ยิ่งมองได้สบายมากเลยนะครับเพราะว่าอันนี้ก็ยังไม่เป็นหลุมเป็นเนินยังไม่มีโมเมนตัมนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าตลาดมีการซื้อขายในระดับที่อ่อนแรงนะครับ แรงซื้อแรงขายยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับ เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดนั้นนะเมื่อมันไม่มีแรงขับเคลื่อนนะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟนั้นก็จะไม่ไปไหนนะครับก็จะอยู่เดิมๆแบบนี้อาจจะมีการเหวี่ยงบ้างตาม action market ที่เกิดขึ้นเล็กๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะฮะเราก็จะเห็นได้ว่านะฮะเพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะฮะก็จะไม่มีการขับเคลื่อนของเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็น robot นะครับ robot ของโบรกเกอร์แต่ละโบรกเกอร์ที่ยังขยับเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเพื่อปรับเขาเรียกปรับค่า spread หรือว่าปรับ บัญชีเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ